ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น อาร์ โอ เอ็กซ์ พับ จี Call of Duty และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาถูกพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up เพจรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วง สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่ในเกม FIFA Online สี่ เหมือนเดิมนะผมกับกิจกรรม Legendary Return นะผมก็ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีนักเตะคลาสใหม่นะครับผม back to back แล้วก็มีไอคอนโดอ้วนเข้ามาด้วยนะครับผม บอกได้เลยว่าเถื่อนจัดชัดจริงครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาต่อจากคราวที่แล้วที่เราเติมไป ห้าพัน ใช่ไหมคราวที่แล้วผมได้ปูสกัตนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมส่วนตัวผมนึกว่าปูสกัตเป็นไอคอนใหม่จริงๆครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ เอ่อความหลังเขาของบ้านผมไม่มีเน็ตครับผม <laughs> ปูสกัตเป็นไอเอ้ยไม่ใช่ไอคอนใหม่ปูสกัตเป็นไอคอนเก่าครับผมเป็นไอคอนเก่า แล้วผมนึกว่ามันเป็นไอคอนใหม่ คือมันไม่เคยมันไม่เห็นใครใช้เลยอ่ะก็สงสัยก็คงจะไม่ได้รับความนิยมนั่นแหละ แล้วมันไม่ผ่านหูผ่านตาครับก็เลยเออคิดว่าแม่งเป็นไอคอนใหม่ซะงั้นเอ่อก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราได้ไอคอนใหม่แน่นอนครับ อาร์ ไนน์ เนี่ยแหละครับผมพี่โดอ้วนของเรานะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อให้ครบหมื่นครับวันนี้นะครับแลกเลยครับผม แลกเลยโอเค อีก ห้าพัน จัดไปอีหนูไป มาหน่อย จบจบเลยนะ ได้โดอ้วนนี่จบเลยนะ ผมจะไม่ขออะไรอีกแล้วครับผมนะโอเค ห้าพัน ใช่ไหมรับมาเลยครับ โอเครับ ได้ไอคอน หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ได้บวกแปด สองอันด้วยครับไฮไลท์จะจัดเลยนะครับผมแล้วก็ เอ่ออันนี้มันได้ไปสามตัวแล้ว ถ้าผมกดสองร้อยครั้งเนี่ย ถ้าผมกดสองร้อยเนี่ยมันจะเกินครับ มันเก็บตั๋วไว้เพิ่มไม่รู้ว่าได้หรือเปล่างั้นผมจะกดทีละสิบก่อนละกัน ทีละสิบก่อนละกันครับนะรูปแบบที่สองเหมือนเดิมครับไป ปึ๊บ โอเคได้มาหนึ่งตั๋วสวยอยู่ ปึ๊บโอเคได้มาสองตั๋วขออีกตัวเดียว ปึ๊บไม่ได้วะ ปึ๊บไม่ได้วะปึ๊บไม่ได้วะ เฮียเอ้ยปึ๊บไม่ได้เฮ้ยปึ๊บ โอเคโอ้โห what the fuck man โอเคสามร้อยหกสิบผมขอเติมเพิ่มอีกสักสี่สิบแล้วกัน <laughs> จะจะได้กดสองทีไปเลยครับเอ้ยเดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวเราลองลองกดดูก่อน ทีเดียวหนึ่งร้อยครั้งครับทีเดียว สองพัน บาทครับไป เออเอาเฮียลืมเลือก ไอคอนหนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าเหรอ เก้าสิบบวกแปดเหรอ ไอ้เหี้ยไหนมันคุ้มวะ <laughs> ไอคอนเนี่ยน่าจะไม่คุ้มเว้ยจริงๆครับไอคอนน่ะน่าจะไม่คุ้มถ้าถามผมนะอันเนี้ยดูดีผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าเพราะตัวเทพๆเพียบเลยส่วนเก้าสิบบวกแปดก็ลุ้นแจ็คพอตได้เยอะแต่ว่าก็แอบหวังยากแล้วผมขออันเดิมแล้วกันว่ะผมชอบอันเนี้ยผมชอบอันเนี้ยครับ ไปเออ ได้มาหกตั๋วไม่ครบว่ะได้เก้าสามบวกห้าถึงบวกเจ็ด หนึ่งพัน เอ็ม โอ้โห โอ้โห อีกทีละสิบ เออได้ตั๋วปะโอ้โหไม่ใช่ครับเออโอ้โห เออโอ้โห เออโอ้โห เออ โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ได้เก้าสามบวกแปดโอเค เออไอ้เหี้ยถามจริงเออไอ้เหี้ยทีสุดท้ายเออ กูต้องเติมเพิ่มจนได้ไอ้สัส โอ้ย ทำไมมันดวงซวยชิบหายเลยเหรียญสุดท้ายครับมันยากอ่ะไอ้เหี้ยเหรียญสุดท้ายเออโอเคได้ทันทีเหี้ย แม่งหัวร้อนเลยโอ้โหเมื่อกี้ใช้ไปเกือบสองร้อยเหรียญครับโอเครับมาทั้งหมด โอ้ยขอไปครับ ใช้เสียงเยอะไปหน่อยแม่งลุ้นหนักไปหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลครับไป โอเคครับมาต่อกันครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปทำการเปิดของรางวัลเงินมานะได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ็ม ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาลุยเอ่อของรางวัลแพ็คกันครับผมก็จะเปิดเฉพาะแพ็คที่มันน่าสนใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ เอ่อ ขอเช็คก่อนนะ อันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมไอ้เหี้ยนี่โคตรโปกเลยอะ <laughs> เก้าเจ็ดเก้าแปดนี่มาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย โคตรกากเลยอันนี้เปิดทิ้งแล้วกัน มันเหลือเศษอยู่อันเดียวอ่ะโอ้โห มันเหลือเศษอยู่อันเดียวเมื่อกี้เห็นอีกอันหนึ่งโอเคเก้าสิบแปดไปคริสเตียโนโรนัลโดไปโรนัลโด เฮ้ย เฮ้ยเบอร์ยี่สิบสองว่ะ อุรุกวัย <laughs> มาตินกาเซียเรส เอ่อเมื่อกี้เห็นมีบวกสองถึงบวกสี่อยู่ไหนวะนี่ครับผมบวกสองถึงบวกสี่ก่อนเลย ไปเปิดเลยครับบวกสองถึงบวกสี่ คระปี เดินมาเลยไทรอนหมิง เอ่อ เก้าสิบหกอันนี้ข้ามเก้าสิบสามบวกสามถึงบวกห้า เก้าสิบสามนี่ครับ บวกสามถึงบวกห้า เก้าสิบสามไปเลยทีละสิบเลยครับ มาหน่อย โอเควิ่งมา บี ทู บี ครับผมเบอร์สิบสี่เสื้อเข้าในกางเกงว่ะฝรั่งเศสว่ะองรีเหรอบวกห้าไปบวกห้าว่ะเทียรี่องรีโอ้โห แพงไป <laughs> แพงไปสองพันแปดร้อยหกสิบ เอ็ม จริงๆก็ต้องดีใจแล้วนะสำหรับซองนี้ครับมันแพงจังวะองรี <laughs> ไป อีกไปหนึ่ง ขอ บี ทู บี อีก โอ้โหมึงเดินใส่กูเลยใจคอ เอ่ออันนี้ครับเฮ้ยอันนี้มันการันตีบวกห้าเดี๋ยว อ่าไม่ใช่นี่ว่ะกูมึนอะไรวะเนี่ย <laughs> บวกสามถึงบวกห้าไปเลย ไปเลยครับเก้าสิบห้าบวกสามถึงบวกห้า วิ่งมาโอ้โห บี โอ อี ว่ะเบอร์ยี่สิบสี่สวีเดนหาตัวแพงไม่มีครับดานิเอลสัน อันนี้บวกห้าถึงบวกเจ็ดอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้า สองชิ้น ดาบห้าสิบ เก้าสิบสามบวกห้าถึงบวกเจ็ดอันนี้ครับ อันนี้ บวกสามถึงห้าไปสองชิ้น บี ทู บี อี บี เอส เอ็ม ซี ลั่นๆหน่อย วิ่งมาเอาวะ เอาวะเบอร์เก้าว่ะ โอ้โหบากัมบูลูลูโกกิ ลูโกกิมันทุกเม็ดมันทุกเม็ดเอ่อ ไอ้นี่เราได้มาโคตรฟุกเลยเมื่อกี้เราได้มาจากอะไรวะ เก้าสิบเอ้ยเราได้มาตอนไหนวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไอเนี่ยได้มาจากไอ้นี่ไอ้นี่ได้มาจากไหนวะ เออช่างแม่งอ๋อได้มาจากของรางวัลผู้จัดการอันนี้ก็ของรางวัลผู้จัดการอันนี้ได้มาจากที่สุ่มอันนี้ของคราวที่แล้วผมลืมเปิดอันนี้บวกหนึ่งถึงบวกห้าโอเก้าสิบมันหลงมาได้ไงวะไป <laughs> ไป วิ่งมา บี โอ อี ข้ามเลยแล้วกัน บี โอ อี ไม่มีแพงเลยครับคริสตานเต้ ดาบร้อยดาบห้าสิบ <coughs> ดาบร้อยมา ดาบร้อยดาบร้อย ดาบร้อยลุยเลยคริสเตียโนโรนัลโดไป โดฮุเซ โด วิ่งมาเอาวะเบอร์สองวะ สเปนเหรอปีเก้เหรอคาบาคาวหนักเลยครับ เก้อีก สองพันสองร้อยห้าสิบ เอ็ม ดาบร้อย อ่าโหบวกแปดเยอะนะเนี่ย <laughs> บวกแปดผมเยอะมากเลยครับ <laughs> วันนี้ เอ่อเก้าห้าบวกห้า เก้าสามอันนี้ก่อนแล้วกันครับ บวกห้าถึงบวกเจ็ดอันนี้ก่อนแล้วกัน เอ่อเก้าสิบสามเหรอเปิดแม่งทีเดียวเลยแล้วกันห้าชิ้นอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไป เปิดแม่งเลยกับตันบวกเจ็ดลั่นๆมา วิ่งมา แอล เอช บวกเจ็ดขอบวกเจ็ดลั่นๆ โคเอเชียเหรอ ซี เอ็ม ลาคีติด บวกเจ็ดสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม อาราเล่มากได้บวกเจ็ดมาสองตัวครับ เอ่อ เงียบเงียบเงียบ ดาบห้าสิบผมไปไหนวะอ่ะนี่ครับ ดาบห้าสิบครับ ดาบห้าสิบนี่ต้องคัดนะถ้าผมจำไม่ผิด ต้องคัดปะวะตอนนี้ยังต้องคัดอยู่ไหมต้องคัดครับ จี เค เยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดนักเตะแป๊บหนึ่ง โอเคมา <coughs> ผมไปคัดมาแล้วมา ทีละชิ้นแล้วกันอันนี้ทีละชิ้นแล้วกันครับ จัดไป มุมซ้ายล่างไปทีละชิ้น พีโดพรีโด วิ่งมาเบอร์เจ็ดว่ะ ฝรั่งเศสเหรอ ซี ดี เอ็ม กองเต้เหรอเอ็งโกโลกองเต้ครับ เอ็งโกโลกองเต้ครับ โอเคชิ้นหนึ่งไปขวาล่างไปรีโดพรีโดรีโด วิ่งมาโอ้โหตรงปูดกัดมาเนี่ย <laughs> ปูสกัดครับผมเออ แตก แตก เอ่อเก้าสิบห้านี่เก้าสิบสามบวกห้าถึงบวกเจ็ดบวกแปดโอเคผมขอ อันนี้ก่อนไอ้สองอันนี้ก่อนแล้วกันเอาบวกห้าการันตีบวกห้าก่อน การันตีบวกห้าครับสอง ทีละชิ้นไป ทีละชิ้นครับขอ บี ทู บี บี ที บี บี ที บี กู บี ทู บี อีกแล้ว เอ็ม ซี กูข้ามเลยมากาโน่ บี ที บี บี ที บี โอเค <laughs> มาอันนี้บวกห้าถึงบวกเจ็ดอันนี้กี่ชิ้นสองชิ้นไปทีละชิ้น ไปบวกเจ็ด สวย แอล เอช ขอบวกเจ็ดจ้ะเบอร์เก้าว่ะ ใครเวิร์ดเหรอขอบวกเจ็ดเถอะไอ้เหี้ย เฮ้ยบวกเจ็ดว่ะใครเวิร์ดโอ้โหพันสี่ร้อย เอ็ม แพงเกินไป ขอบวกเจ็ดแพงๆหน่อย วิ่งมา แอล เอช อีกแล้วเบอร์สี่ โคเอเชียข้ามเลยครับเพลิสิตบวกหกครับ โอเคกระโปรงจริงๆมาเหลือแต่ของหนักๆแล้วครับไอคอนร้อยสิบอันนี้บวกแปดสามอันเลยนะอันนี้บวกหกถึงบวกแปดก่อนแล้วกัน ไม่น่าได้บวกแปดเปิดไปเลยครับไป อี บี เอส กัปตันขอกัปตันกัปตัน วิ่งมา เอ็ม ซี อีกแล้ว เอ็ม ซี กูขอบวกแปดเลยนะโหเบอร์สิบเก้าด้วย <laughs> ใครวะเนี่ย โอ้โห เอ็มเบมบ้า เอ่อ ร้อยห้าสิบบวกห้าสองชิ้น ร้อยห้าสิบบวกห้าสองชิ้น ขอลั่นๆหน่อยรูนงรูนี่โรนัลโดนะ รูนงรูนี่โรนัลโดครับขอร้องครับ กดตรงไม่โทรไป รูนงรูนี่โรนัลโด วิ่งมารองเท้าเหลืองโอ้โห โปแลนด์โอ้โหใครวะเนี่ย โอ้โห บาชูคยอฟสกี้ครับ ชิ้นหนึ่งไป กลายเป็นในซองนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะคราวที่แล้วผมได้ดีอยู่เหมือนกันนะ วิ่งมาโอ้โหเบอร์ยี่สิบกว่าโอ้โหญี่ปุ่น <laughs> ไอ้เฮีย ชินจิใครกันวะโอ้โหแตกว่ะคลิปนี้เละเป็นขี้ครับ แม่งเละเป็นขี้แน่ๆครับเหลือบวกแปดสามอันแล้วก็ไอคอนร้อยสิบ โอเคบวกแปดสามอัน ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้น่าจะกากสุดแล้วแม่งกี่ปีก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ เปิดแม่งไปเลยไป ขอ เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี วิ่งมาโอ้โห บี โอ อี เก่าไอ้เหี้ย โอ้โหฟินแลนด์โอ้โหใครเนี่ย โอ้โหใครวะ <laughs> คามาร่าครับ โอ้โห จี จี แน่เลยครับคลิปนี้อันนี้ แอล เอช ยี่สิบอันนี้เก้าสิบห้า แอล เอช บี โอ เอ อันนี้น่าจะกากกว่า อันนี้น่าจะกากกว่าครับผม ไป เออ มาหน่อยมาหน่อย แอล เอช โอ้โหประตูอ่ะโอ้โห เยอรมันนอยเออร์เหรอเฮ้ยน่าจะแพงอยู่นะ อุ้ยนอยเออร์ร้อยสิบสองครับโอเค สี่หมื่น เอ็ม อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ rate มันเยอะราคาแพงครับเป็นอะไรตีบงตีบวกอะไรอย่างงี้ มานูนอยเออร์ครับ สี่หมื่น เอ็ม อันนี้สวยอันนี้สวย <laughs> อันนี้ถือว่าสอบผ่าน สอบผ่านสอบผ่าน มาเหลือแค่สองอันครับผม ว่าอันนี้แค่สี่ปีว่ะ แอล เอช Hot บี โอ อี วี ที อาร์ กูไม่เอา บี โอ อี กับ วี ที อาร์ ได้ไหม <laughs> ไปตรงเลขหนึ่งเออ please ขอเจ๋งๆโอ้โห บี โอ อี อีกแล้ว บี โอ อี อีกแล้วเบลเยียมเควินเดอะบอยเหรอ เฮ้ยเควินเดอะบอยครับ เก้าหมื่น เอ็ม วู้โอเค ไม่เอา บี โอ อี เอาเอาเอาใครบอกไม่เอาเอา เอาเอา เก้าหมื่น เอ็ม ครับเอาเอาใครบอกไม่เอาล่ะเอาครับเอาไอ้เหี้ยเอาเอาโอเคเควินเดอบรอยเน่ครับผมโอ้โห แบกเลยนะเนี่ยคลิปนี้มึงแบกเลยนะเนี่ยเดอะบอย <laughs> มึงแบกเลยนะเนี่ย โอเคสุดท้ายครับไอคอนร้อยสิบครับ ไอคอนหนึ่งร้อยสิบครับนะเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันครับผมยังไงถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอิอิหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ โดอ้วน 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 กดตรงสระเอครับ จัดไป เออ come on โดอ้วน come on วิ่งมา โหเบอร์สิบกว่าๆอิตาลี ใครบัตโจใคร บัตโจ ครับ โลเบโตบัตโจ ครับ เออ เด็ก โอเคไปดูภาพรวมกันครับ ไปดูภาพรวมกันแต่ว่าเดอะบอยแบกนะคลิปนี้ต้องบอกเดอะบอยกับนอยเออร์แบกครับ บี โอ อี ที่ผมบอกไม่เอาเนี่ยแบกครับสองตัวนี้แม่งล่อไปร้อย แม่งล่อไปร้อยสามสิบ เค เอ็ม แล้วครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นล้านแล้วสองตัวครับปัจโจ้สองตัวนี้อีกสองหมื่น สองหมื่นเป็นหนึ่งแสนห้า หนึ่งแสนห้า อ่ามีเงิน M อีกหมื่นเจ็ดรวมกว่านี้เป็นสองหมื่นก็เป็นหนึ่งแสนเจ็ดได้มาราวๆหนึ่งแสนแปดครับผมกลมๆไม่หักภาษีครับหนึ่งแสนแปดรวมเงิน M นู่นนี่นั่นครับผมนะ เอาจริงๆคลิปนี้ดีกว่าคลิปที่แล้วอีกนะ <laughs> แต่ต้องขอบคุณเดอะบอยกับนอยเออร์มาแบกครับสองตัวนี้ตัวแบกเลยเฮีย โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยครับผมบ๊ายบายครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม